Deep in the shadows.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PuiChar Channel นะคะ ตอนนี้เนี่ยปุยอยู่ที่โรงแรมกักตัวเป็นวันที่ 9 แล้วนะคะ ซึ่งที่ปุยมากักตัวเนี่ยก็คือเป็นโรงแรมของรัฐที่จัดให้สำหรับคนที่เดินทางกลับประเทศไทยนะคะ หรือว่าเป็น State Quarantine หรือว่า SQ นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยปุยก็พักอยู่ที่นี่เป็นวันที่ 9 แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยปุยจะมารีวิวโรงแรมที่ปุยพักนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าโรงแรม Bay Beach Resort จอมเทียนนะคะ อยู่ที่พัทยา แล้ววันแรกนะคะก็คือตอนที่ปุยเดินทางมาถึงที่นี่นะคะ flight ที่ปุยเดินทางมาเนี่ยก็คือมีคนอยู่ในรถบัสปุยนะคะ ก็คือ 29 คนนะคะ จาก flight TG 911 จากประเทศอังกฤษที่เรามากักตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งวันแรกที่ปุยมาถึงโรงแรมเนี่ยได้รับการต้อนรับจากเจ้าหน้าที่ทางโรงแรมนะคะ ทีมงานแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ทหารนะคะ แบบเป็นอย่างดีมากเลย แล้วก็ประทับใจมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยปุยก็เลยอยากจะเอามาให้ดูนะคะ ว่าเขาต้อนรับดีแค่ไหน process ที่เมืองไทยดีแค่ไหน ซึ่งปุยเองนะคะ ประทับใจมากเลย และที่สำคัญก็คือมีเซอร์ไพรส์นะคะ ทางเจ้าหน้าที่โรงแรมเนี่ยเขาจัดทำวิดีโอนะคะ วันที่เราเข้าพักเพื่อให้เป็นที่ระลึกของผู้ที่เข้าพักกักตัวที่นี่นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเห็นแล้วประทับใจมากๆ ปุยก็เลยจะขออนุญาตนะคะ เจ้าหน้าที่ทางโรงแรมก็คือจะขอแชร์คลิปนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกๆ คนในช่องของปุยเนี่ยได้ดูว่าเขามีระบบจัดการที่ดีแค่ไหนเลยนะคะ ให้การต้อนรับเราอย่างอบอุ่นมากๆ เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะ เดี๋ยวปุยจะพาไปดูโรงแรมนะคะ ว่าโรงแรมที่ปุยเข้ามาพักเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ในห้องเนี่ยเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกับปุยนะคะ ว่าจะสะดวกสบายแค่ไหนไปดูกันค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Deep.
เมื่อเราเข้ามาถึงในห้องแล้วนะคะ เขาจะมีแปะเอาไว้ที่ประตูเลยก็คือระหว่างการกักตัว ขอความร่วมมือให้อยู่ภายในห้องพักเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนเนี่ยจะมีโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาท แล้วก็จำคุก 1 ปี นอกจากนั้นนะคะก็คือเป็นพรกฉุกเฉินก็คือจำคุกไม่เกิน 2 ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน 40,000 บาทนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยเอาด้านขวานะคะ ก็คือจะเป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้านี่ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ใส่ได้เยอะ แล้วด้านซ้ายเวลาเราเดินเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นประตูห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะคะที่ Bay Beach Resort พัทยานะคะ Bay Beach Resort จอมเทียน ห้องนอนก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ มาดูตรงนี้นะคะว่าโรงแรมนี้เขามีอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหลักเลยนะคะ ไม่ว่าจะนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ นั่งทานอาหารนะคะ คือปุ้ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเขามีอะไรให้บ้าง เขาจะมีแค่กาต้มน้ำนะคะ แล้วก็มีแก้ว แต่ปุ้ยไม่ได้ใช้เลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีตู้เย็นให้ข้างล่างด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ก็ใหญ่เลยนะ ตู้เสื้อผ้าเนี่ย ห้องน้ำก็กว้างนะคะ มาดูตู้เย็นกันดีกว่านะคะ ตู้เย็นเนี่ยปุ้ยก็จะมีนมมีน้ำนะคะ แล้วก็มีส้มซื้อไว้ใส่ทานส้มนะคะ 2 กิโล ส่วนใหญ่นะคะ ที่ปุยจะเอามาก็คือเป็นอุปกรณ์เพื่อทำความสะอาดปุยใช้ไปเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เหลือ2แพ็ค แล้วก็ที่ปุยบอกว่าเป็นพวก ฆ่าแบคทีเรียต่างๆนะคะ ก็คือเอามาทำความสะอาดทั้งหมด แล้วก็มีพวก น้ำยาฆ่าเชื้อเจลล้างมือพวกนี้เอามาเยอะเลย เพราะว่าเราอยู่ในห้องนานมากเลย เป็นเวลาเกือบ 16 วันนะคะ 15 คืน 16 วัน ก็เลยทำความสะอาดพวกนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะ เมื่อเช้าเนี่ยปุยได้อาหารเช้ามาปุยยังไม่ได้ทานเลยอ่ะปุยยังรู้สึก เหมือนนอนไม่เต็มตื่นเลยยังไม่ได้ทานนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ เขาวางน้ำเอาไว้ที่มุมนี้เยอะมากเลย ก็คือน้ำเนี่ยทั้งหมด 5 แพ็ค มีทั้งหมด 60 ขวดเลยนะคะ ปุยก็ทานไป 2 แพ็คนะคะ แล้วก็เริ่มแพ็คที่ 3 แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำ ส่วนทีวีนะคะ ทีวีที่นี่ก็ให้ใหญ่พอสมควรนะคะ คือด้วยความที่ขนมเยอะ ปุยขนมาจากไอร์แลนด์บางส่วนนะคะ เพราะตอนแรกปุยกลัวว่าเดี๋ยวจะทานอาหารไม่ได้ หรือว่าเดี๋ยวอาจจะหิวเพราะว่านอนไม่หลับ ปุยก็เลยเอามาบางส่วนนะคะ ที่มาจากไอร์แลนด์พวกนี้เอามาจากไอร์แลนด์ แล้วปุยก็ให้ที่บ้านเนี่ยเขาส่งขนมมาให้ปุยหน่อย ก็ส่งมาเยอะมากเลย นี่คือปุยทานไปบางส่วนแล้วนะคะ แต่ว่า มาม่าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไม่จำเป็นต้องใช้โรงแรมเนี้ยอาหารอร่อยมาก คือทานได้ทุกมื้อเลยนะคะ อาหารคืออร่อยมากปุยเลยแทบไม่ทานมาม่าเลย ไม่เปิดออกมาทานเลยนะคะ ทานแค่ขนมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือจะเป็นมุมขนมนะคะ แล้วที่ปุยให้ที่บ้านเขาส่งมาด้วยก็คือหนังสือนะคะ เป็นหนังสือเอามาอ่านเล่น เพราะว่าเรามีเวลาเยอะ นอนๆอ่านหนังสือดูทีวีฟังเพลงนะคะ สิ่งที่เราต้องทำทุกเช้านะคะ ก็คือ เราจะต้องวัดอุณหภูมินะคะ ปุยตั้งเอาไว้ที่ข้างเตียงเลยนะคะ ก็คือทุกๆวันเนี่ยก่อน 9 โมงเช้า เราจะต้องวัดอุณหภูมิแล้วก็ต้องส่งนะคะ อุณหภูมิของเราทุกวันเนี่ยไปให้ในไลน์กลุ่มผู้กักตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงขยะนะคะ เขาจะให้เรา ตั้งแต่วันแรกที่เข้าพักนะคะ เขาให้หลายถุงมากเลย ซึ่ง ในนี้ก็จะมีเชือกด้วยนะคะ เพื่อให้รัดปากถุงเวลาที่ต้องการทิ้งขยะ ทุกวันนะคะ เวลาประมาณทุ่มครึ่งเนี่ย เขาจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บขยะนะคะ หน้าห้องเรา เราจะต้องเอาขยะใส่ถุงนี้นะคะ แล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะมีคนมาเก็บทุกวัน อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่อยู่หลังห้อง ที่นี่เขาจะดีอย่างนะคะ ก็คือมีระเบียง ปุยก็สามารถที่จะเอาผ้ามาตากได้ตรงระเบียงนะคะ เขาจะมีที่ตากผ้า ซึ่งอย่างที่บอกว่าปุยก็คือให้ที่บ้านส่งผ้าแพรมาให้นะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อน แล้วก็บางทีปุยนอนแอร์ไม่ได้เนี่ย ปุยก็เลยให้เขาส่งผ้าแพรมาให้ แล้วอีกอย่างหนึ่งโรงแรมเขาไม่ได้มีเปลี่ยนผ้าปูนะคะ ปุยก็เลยจะมีผ้าที่รองนอนนะคะ แล้วก็ผ้าแพร อันนี้ให้ดูระเบียงนะคะ ระเบียงห้อง ระเบียงห้องใหญ่พอสมควรเลยนะคะ แล้วก็อากาศร่มรื่น ตรงนี้โชคดีมากเลยที่มีระเบียงห้องนะคะ กลางคืนเนี่ยอุณหภูมิข้างนอกประมาณ 26 องศาเองนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ดวงอาทิตย์ตกฝั่งนี้นะคะ ก็คือจะเห็นดวงอาทิตย์ตกตรงนั้นเป็นทะเลแล้วนะคะ ซึ่ง เราก็ต้องเหมือนเปิดแอร์ แต่บางทีอย่างที่ปุยบอกว่าเปิดแอร์เนี่ย ปุยก็ไม่สามารถที่จะอยู่ห้องแอร์นานได้นะคะ คือตรงนี้สะดวกสบายมากเลย เดี๋ยวปุยจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดผ้าม่านนะคะ แล้วก็มองเห็นกระจกทะลุเข้ามาที่ห้องนอนได้เลยนะคะสำหรับห้องน้ำนะคะ ก็คือจะมีอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมีฝักบัว แล้วก็จะมีซิงค์นะคะ ให้ล้างหน้าแปรงฟันอยู่ตรงกระจกตรงนั้นเป็นกระจกทั้งหมดนะคะ ห้องน้ำค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียว จะเห็นว่าที่พักเนี่ยมีความสะดวกสบายกว้างขวางมากเลยนะคะ ซึ่งไปอยู่โรงแรมที่นี่นะคะ ก็เหมือนกับอยู่บ้านอยู่คอนโดมิเนียมอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็ปุยก็ขอแนะนำนะคะ ว่าจริงๆทางโรงแรมเนี่ยเขาไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรให้เราเยอะนะคะ มีแค่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้น พวกของใช้ส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสะดวกสบายแบบไหนก็คือให้เอาไปด้วยนะคะ เตรียมไปด้วย อย่างตัวปุยเองนะคะ ปุยก็คือเตรียมผ้าขนหนูไปจากไอร์แลนด์เลยนะคะ แล้วก็ผ้าขนหนูที่ทางโรงแรมเขาให้เนี่ย1ผืนนะคะ แต่ปุยอยากให้ที่บ้านส่งมาให้ปุยเพิ่มนะคะ แล้วอย่างที่ปุยบอกว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุยเป็นคนที่แบบนอนผ้านวมไม่ได้นะคะ เวลาที่อากาศร้อนแล้วปุยเป็นคนที่นอนห้องแอร์ไม่ได้ ปุยก็เลยให้ที่บ้านเนี่ยส่งผ้าแพรมาให้ปุยนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านจริงๆนะคะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในห้องแล้วติด slipper นะคะ รองเท้าที่ใส่ในห้องเนี่ย อันนั้นนะปุยก็เอามาด้วยนะคะ ถัดมาก็คือปุยเอารองเท้าแตะมาด้วยนะคะ เพราะปุยไม่แน่ใจว่าเราจะไปพักโรงแรมเนี่ยจะสะดวกสบายแค่ไหน เพราะว่าวันแรกที่ปุยเข้ามาเนี่ย ปุยเห็นที่เขาแชร์กันใน Facebook นะคะ ที่แบบเป็นรีวิวการกักตัวที่ประสบการณ์ที่แบบไม่ดีเลย ซึ่งปุยกลัวมากตอนนั้นลุ้นมากนะคะ จริงๆเนี่ยตอนที่เราขึ้นรถบัสเนี่ยก็อยู่ที่ดวงเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่คิดว่าสร้างความสะดวกสบายให้เราตั้ง 16 วันนะคะ ปุยก็คือให้แนะนำเอามาทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะว่าโรงแรมเขาก็จะมีให้เฉพาะของที่จำเป็นเท่านั้น แล้วก็ถัดไปเดี๋ยวปุยจะพาไปดูเรื่องอาหารการกินนะคะ จะบอกว่าโรงแรมเนี้ยอาหารอร่อยมากๆ ตอนแรกเนี่ยปุยดูเมนูหน้าตาธรรมดามากเลย แต่หุยทานมาเนี่ยเมนูทุกเมนูอร่อยมาก แล้วก็มีเมนูแบบหลากหลายมากนะคะ โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ แล้วก็ผัดคั่วกลิ้งโอ้ยรสชาติเด็ดมากๆ แบบอร่อยทุกเมนูนะคะ ซึ่งมาอยู่ที่เนี่ยปุยคิดว่าหลายคนเนี่ยน้ำหนักเพิ่มเลยนะคะ รวมกระทั่งตัวปุยด้วย นอกจากเมนูที่ทางโรงแรมเขาให้เรา3มื้อแล้วนะคะ ก็คือเป็นเมนูข้างนอกที่เขาเนี่ยจัดหามาให้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นพวกกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นพวกชานมไข่มุก ทุกอย่างอร่อยหมดเลย ไส้กรอกปลาเผากุ้งเผาอุ้ยมีเยอะมากเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ จากคลิปนะคะเพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วนะคะ ว่าโรงแรมกักตัวที่ปุยมาพักเนี่ยคือสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็ความเป็นอยู่เนี่ยแบบอุดมสมบูรณ์มากๆ คือน้ำหนักเพิ่มมากเลย การเดินทางกลับไทยครั้งนี้นะคะ ปุยเองเนี่ยรู้สึกประทับใจมากนะคะ ปุยนะคะต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางโรงแรม ทีมงาน แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านรวมทั้งถึงทหารนะคะ หน่วยงานต่างๆ ที่มาช่วยดูแลพวกเรานะคะซึ่งปุยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย และบอกได้เลยนะคะว่าขั้นตอนการดูแลป้องกันโควิดประเทศไทยเนี่ยไม่น้อยหน้าประเทศอื่นจริงๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ปุยก็ขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ห่างไกลจากโควิดนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย